คนที่มีดวงมีโชคมากๆเลยวันนี้
สัมภาษณ์น้องให้หน่อยน้องชอบตัวไหนวันนี้ น้องที่มาที่จะเดินทางไปดูไบนะชอบเลขอะไร
เขา เขาชอบเลขอะไรอะเมื่อกี้อะเอาแบบสุดๆชอบเลขอะไร 10หรือว่า
ชอบเลขอะไร สุดๆชอบเลย เลขที่ชอบเลขที่ชอบ
50
งวดนี้
ยังไม่รู้แฟนเป็นคนซื้อ
56
แฟนคนซื้ออ๋อ
ชอบ91
ชอบ 91
ชอบ 91โอเค 91 เลขกับเลขปู่นะ
อุ้ยตรงกับเลขปู่เลย ตรงกับเลขปู่เลย
91นะครับเลขปู่ให้ 91 92 ใช่ที่ตีความหมาย
จ้าจ้า 91 กับเลขรถใช่ไหมกับเลขรถใช่ไหม
เลขรถ
เลขรถเลขรถเลขอะไรฮะ
ใช่
6510
6510
6510
พศ
อ๋อ
ทะเบียนกรุงเทพ
ครับ
โอ้ยอยุธยา
อยุธยา
อยุธยา
โอเคครับ
เป็นรถเองบ่
รถตัวเอง
อุ้ยเดี๋ยวขอไปดูทะเบียนรถหน่อยอย่างนั้น ไปดูทะเบียนรถด้วยกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถด้วยกันนะครับ ว่าจะรถนี้ที่ขนที่ นำปู่มานะครับ ที่นำหลวงปู่สวงมานะครับ เป็นเลขอะไร เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อย ขอไปดูเลขรถหน่อย ขอดูเลขรถหน่อยที่นำ หลวงปู่สวงมา โอ้ยนี่ไง6510 6510ขับรถ
ใช่ค่ะ อันนี้ตอนป้ายแดง
โอ้ตอนป้ายแดง
เลขตัวเดียวกัน กับแค่6 กับ 9
สวัสดีจ้า พี่ Khon Surin TV สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
มาบ่ท่า
สวัสดีจ้า
ะ
นเนาะค่ะเนาะมาบ่ท่าน
น้องลา น้องลามาบ่ท่าน
จ้าแม่นะคะ
นี่ รถที่ขนองค์ปู่มานี่
บ่รถคันนี้เลยบ่ค่ะ
นี่คันนี้เลยแห่อ่อมศาลานี่3รอบ
บ่
จ้ะ
นี่น้องนี่ก็ถือดู
บ่ถือว่าบ่
ถือประจำ
ถึกเลขถึกตั้งแต่อายุจะปี18 19 ถึงมาตลอด
ถื อมาตลอด อ๋อ
ถึกดูไปอยู่เมืองนอกก็ถือตามตัวตรงกันถึกดู
ถือดู น้องมาจากดูไบนู่นนะ
ลอตเตอรี่ก็ถือ
มาจากดูไบบ่ค่ะ
จ้ะมาป่าเสีย ก็เลยได้อยู่ยาว
อ๋อ
ถือมาตลอดเลย
เลยได้ถวายนะจ้ะ
ถือมาตลอดเลยบ่ค่ะ
ถือตลอด
ถือตลอด
เลขตลอด
ถือตลอด
แต่งวดเพิ่นว่านี่เลขอยู่ในนี่นะในท้ายรถนี่
ถามป่ามึง
ในท้ายรถนี่
ในท้ายรถนี่
จนเขาเอิ่นเจ้าแม่หวยละ
เจ้าแม่หวยนี่เห็นบ่นี่แม่นบ่ป้า
แม่หวย รถเจ้าของมาจากรถน้องบ่
ถือตลอดเลยบ่
อันรถคันนี้บ่ที่ว่าอัญเชิญปู่ รูปเหมือนหลวงปู่มา
ครับ
ดวงป่าเป็นไปขาดเพิ่นขาซื้อน้ำเพิ่นเนี่ยปุ๊บนี่จะบ่ออกเลย
ก็ซื้อเพิ่นตลอด
งวดเมื่อกี้ถือ
โอ้บ่ถือ
ก็เลยจะบ่ออกก็เลยบ่ซื้อ
อ๋อป้าเลยบ่ซื้อให้แต่เพิ่นซื้อ
ที่โน่นบ่ค่ะ
อ๋อให้แต่เพิ่นซื้อคนเดียว
อ๋อที่นี่
ครับ งวดนี้
ทะเบียนรถอีหยังเนาะค่ะ
นี่เด้
6510
65
กส 6510อยุธยา
6510 อยุธยา งวดนี้ได้ตัวเด็ดแล้วบ่ค่ะ
เอา มัก91
มา91
มัก91 เด้อ
งวดนี้นะ
90
91 90
จ้ะ
91
91 90
บ่9190บ่
เอามึงเสียงมึง <laughs>
ลองไป
ค่ะ
ดวงให้ดวงมันเนาะ
ซื้อเบิ่งลองไปซื้อเบิ่งลองไปซื้อเบิ่ง
ค่ะ
จ้ะลองมึงเด้อ
เพิ่นถือมาตลอดจะได้ก็ถือมาตลอดแล้วก็สิได้ซื้อนำอยู่ดอก
ดวงคือดีแท้เนาะ ดวงคือดีแท้ถูกมาตลอด
จ้ะคนน่ะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้วพุ่นเพิ่น
เพื่อ
นั่นน่ะ
ดวงสมพงษ์กันเนาะขนาดอยู่ไกลจนยังได้มาเฮ็ดบุญนำกัน
ตัวใดนี่ 91บ่
ไป ตัวใดเพิ่นโทรบอก
ตัวใดครับ
อยู่ไสเนาะค่ะเนี่ย
อยู่สุรินทร์เนี่ยจ้ะแต่พอดีสิไปบ้านแฟน
2
ส่งเลยเอาเลย
ก็เลยโทรบอกมา
เออ
เด้อ ก็เลยได้
อืม
เคยมา
จ้ะ
เคยบ่เคยมาบ่
บ่เคยมา
โชคดีถือมาตลอด
กันมาจ้ะ มีบุญบางหนึ่งไอ้แฟนมันไปขอไปไหว้ไอ้กระท่อมนั่นเพิ่นก็ได้หาหนึ่ง
กระท่อม
ตัวนี้เลยกระท่อมละสังขารเพิ่นว่าขอเลขในเด้อเพิ่นว่าคนขับนะ
กระท่อมละสังขารบ่ อ๋อ
ได้หาหนึ่ง
อืม
ได้ 15ได้เลข15
ครับ
ค่ะ
มันก็ตรงกับอันนี้
อืม
งวดที่ผ่านมาได้หลายบ่ค่ะถูกหลายบ่
หลายอยู่
ป๊าดดวงเนาะ
คัน ก็สิ ถ้าได้อีหลีเต็มๆก็ได้120,000
ถูก
120,000
แต่ว่าแม่นแต่ว่า
120,000
อุ้ยตั้ง
เท่าใดนะบน
เราซื้อ
120,000
หรือล่างบ่หึ
กับของ เราซื้อกับไอ้บ้านนอกมันแล้วแต่เจ้าแหม
แม่นค่ะ
อืม
เขาจ่ายบ่คือกัน
จ้ะ
บางเจ้าก็จ่ายหลายบางเจ้าก็จ่ายน้อย
แม่น แม่น
งวดที่แล้วได้120,000
อืม
งวดนี้คงสิได้120,000
บ่งวดนี้สิเอาเงินล้าน
โอ้งวดนี้สิเอาเงิน
โอ้
ลอตเตอรี่
ล้าน
โอ้สิเอาเงินล้านบ่นี่
สิว่าอยากกลับดูไบนะสิเอาเงินล้าน
บ่
จ้ะ
สิซื้อลอตเตอรี่
บ่อยาก
ซื้อลอตเตอรี่อ๋อครับครับ
มักมักแรงๆนี่คือ19บ่จ้ะ
อืมมัก 91กับ
19กับ90บ่
อืม
90
90กับ19เนาะ
จ้ะ
มีบ่คะนี่ลอตเตอรี่มีบ่
บ่รู้ยังบ่ซื้อเลยนะนั่นเด้
นี่เด้ทั้งพุ่นมีบ่ล่ะ
ยังบ่ซื้อ
เพิ่นซื้อมาแล้วนะ
90กับ 19นั่นมีอยู่ตัวมีอยู่ตัว
อืม มีเด้ มี
แม่นสิได้รางวัลที่หนึ่งเจ้าบ่เงินล้านนี่
จ้ะ บ่แม่นอยู่จ้ะ
อือเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเผื่อเพิ่นได้เงินล้าน
มีพอดีเลยมักละ เลขที่เรามักน่ะ
มักคือกัน
<laughs> มักคือกัน
เลขตรงกันเป๊ะเลย90กับ
เพื่อใดคือกันเนาะเพื่อใดคือเพิ่นเนาะ
90นั่นๆเพิ่นหยิบแล้วเพิ่นหยิบแล้ว นี่
9
09 509
09บ่
9 290
โอ๊ ย
290
290
12 ล้านนะคะก็มี 590นะ
อันนี้ 12ล้าน บ่มี590บ่อันนี้อิหยังอันนี้อิหยังคะ
ว่าสิซื้อได้หยัง 100
พอดีล่ะปู่เพิ่นให้ทาย
นั่นดิ
509
ปู่คำแสนเพิ่นให้ทายเก่า
ไม่ 90อีกที่มันว่า
บ่
ทายเก่าเพิ่นว่าให้อาหารหยังใส่เอา
หาบ่มีหาดิ
น่ะ
ปู่คำแสนเพิ่นให้ทายเก่านี่พอดีล่ะ
โอ้แต่เบิ่งชัดๆหน่อยจ้ะ
อืม
นี่เลขสอง
509เนาะแต่ว่า น้องเรามัก19หลายเนาะ
อืม
แต่ว่า19กับ90 09นี่ล่ะน้องเรามัก
ค่ะซื้อแล้วบ่ฟ้า
แม่น
ซื้อแล้ว
เห็นบ่อ้ายเห็นบ่
น้องเพิ่นมัก0 90
09เออกู90 09นี่ล่ะ
แต่เพิ่นซื้อได้ตัวกลับ
ค่ะคือว่าซื้อเลข 15คือว่าซื้อเลข
จ้ะ กับ19บ่มีบ่
0 09
เออเอาแล้วเหรอ อันเดเร็วเถอะวะ เลข15กันนี่515เอามาแล้ววะ
515
เพิ่นเอามาแล้วนี่915
อืม
อืม
12
เอาจ้ะ
เลขงามเลขงาม
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
เลขงามสาวดูไบเลขงามเลย
อืมก็มาเทื่อแรกพร้อม
ข่อยมักเลยน่ะ เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยซื้อตัวนี้18ล้านเด้
บ่ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วนั่นอยู่ในรถ
บ่
นั่น เอามาเอาโชคนำกันมื้อนี้
509เลย
เอาโชคนำกันเนาะ
เอาโศกนำกันแล้ว
ช่วยแม่ละมัน
อืม
เอาโชคนำกัน
โศกนำกันครับ
พี่ดาวเอาอะไร
ทะเบียนรถเดี๋ยวไปส่องเบิ่ง
90
ครับ
12 ล้านก็พอแล้ว
เอา 12 ล้านก็
เออ
น้องๆไม่ต้องโลภมาก
พออ๋อ นี่ก็ถือมาตลอดคือกันเลยนะ
นี่บ่ค่ะมานำ
641 290
นั่นๆๆมา
กันบ่ค่ะ
ตัวเดียวกันไหมนะมานำกัน
แม่น
มานำกัน
มานำกันเพิ่น
จ้ะ
โอ้เนาะ
ถูกตลอด
นั่นนะ
ถูกมาตลอดคือกัน
ข้างหน้าเหมือนกัน
ถึกมาตลอดนำกัน
ใส่ให้เบิ่งนำแหน่ครับตัว12ล้าน
อันนี้เดียว
12 ล้านนี่จ้ะ
นี่ 12ล้านเนี่ย
12 ล้านนะคะ
90 90เพิ่นได้ 90
90
9009คือกันเนาะ
อืม
12 ล้านสิเอา12 ล้าน
12 ล้าน
จ้ะ
9009มีเท่าไหร่เหมาเบิดแท้ๆเหมาเบิดแท้ๆเหมา
นั่นน่ะเดินแล้วเดินแล้วนั่น เมา
โอ๊ยโทษจ้ะ
จักไปแล้ว
9009นะ
ปิวหลอดขา
ตัวนี้ก็
กลับกัน9009 นี่
นี่ 9009เพิ่นได้ทั้งสองตัวเลย
9009 อืม
เดี๋ยวได้ขอให้ใครรู้ช่องสองช่องนี่แหละมานี่ Channel กับ
แม่น
Khon Surin TV นี่แหละ
ใจยัง
จ้ะแม่นแม่นค่ะ
เด้อ
เจอใจแล้วเหรอของเขาสองใบ
เออทั้งคุณกับพี่นิ้วเพิ่นนั่งแอดแลดอยู่นั่น
พี่นิ้ว
เออ อยู่นี่กับ Khon Surin TV ก็นั่งแอดเลิด
นั่งไม่ยืน
<laughs>
เฮ้
ยื่นขัดลาดยื่นขัดลาด
เอ้ย จ้าถูกรางวัลนะคะ สาธุ
ไปส่ง
สาธุสาธุเดี๋ยวไปส่งก่อนไปส่งตัวเลขก่อน นี่ส่องเบิ่งแน่นเห็นบ่เนี่ย นี่เห็นบ่นี่ตัวเลขนี่ นี่ส่องแล้วส่องแล้วส่องแล้ว
ทะเบียนรถของน้องจากดูไบเนาะมาจากดูไบ
น้องมาแต่ดูไบ
6510ทะเบียนรถนะคะ
คนสวยดูไบนะครับซื้อเลข09 0990น้องลา
งามพร้อมเนาะงามเนาะ นั่นละงามพร้อม ใจดีพร้อม
ใจดีพร้อม
ค่ะทะเบียนรถกับ6510เด้อนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นผู้โชคดีตลอดเลยค่ะ
วันนี้มาเจอพี่เมียป่านะครับอยู่ที่นี่นะครับ อ๋อองค์นี้องค์ใหญ่เนาะ แสงไม่ค่อยได้นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็อัญเชิญ องค์หลวงปู่นะครับเพื่อจะไปประดิษฐ์ ตั้งที่กระท่อม หลวงปู่สวงนะครับเพื่อจะไปตั้งกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ จะได้ตัวเลขเด็ดๆกันนะครับตอนนี้กำลัง มีคนแก่คนเฒ่านะครับที่หมู่บ้านนะครับที่จะเชิญเนาะ สาธุสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมก็สาธุสาธุกันนะครับ ใครสาธุก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ได้ตัวเลขเด็ดๆกัน เลข18ตัวหนึ่งข้างหลังนี่ อ่ะใครภาษา สาธุนะครับอ่ะเชิญ ช่วยกันช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันยกช่วยกันยกครับสาธุนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อัญเชิญนะครับ อัญเชิญหลวงปู่สวงนะครับลงจากรถนะครับเพื่อจะไป ตั้งไว้ที่กระท่อมฝั่งโน้นนะครับคุณผู้ชมโอ้เป็นองค์ที่ใหญ่มากแล้วก็องค์ที่สวยมากๆเลยนะครับ หนักนะครับคุณผู้ชมเป็นหนักประมาณ1 ตันนะครับ ช่วยกันยกช่วยกันยกนะครับใครก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อวันนี้นะครับคง ได้ตัวเลขเด็ดๆแน่นอนนะครับไปฝาก FC แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube นะฮะ Khon Surin TV นะครับ Khon Surin TV นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญตอนนี้นะครับมี ยกช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยกันยกนะครับ ไป สาธุสาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้รวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ หนักไหมเนี่ยกี่ตันนี่ ตันหนึ่งไหม500 กิโล อ๋อหมุนครับหมุนครับ หมุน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 สาธุสาธุสาธุ ใครพิมพ์สาธุก็ขอให้รวยๆข้างบนรับนะครับ ปู่มาแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปู่คำแสนก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปู่คำแสนก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับคุณผู้ชม ใครพิมพ์สาธุสาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนนะครับ สาธุ อ้าว ติด ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับสาธุสาธุนะครับ ปู่มาแล้วครับคุณผู้ชม ปู่คำแสนมาแล้วนะครับปู่ แห่งโชคแห่งลาภบอกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ครับ ตอนนี้ปู่เดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ